เรียกว่าเป็นเซตใหญ่มากนะครับ ซี่โครงจูบปากป๊ากับม๊านะครับ มาซัดไก่กันก่อนเลยดีกว่า สวัสดีครับ ผมหนึ่ง Simple Plan เหมือนเดิมนะครับ วันนี้อยู่ที่หาดชื่นฤดี คือกำลังดังเลยตอนนี้ คนเมืองกาญรู้จัก ทุกคนแน่นอน พอดีมันมีเรื่องคืออย่างนี้ มีร้านค้าในเนี้ยเป็นร้านอาหาร โทรมาหาผม บอกว่าเฮ้ยน้อง มากินร้านพี่หน่อยดิ ร้านพี่อร่อยมากเขาว่างี้ เราก็ค้างคาใจไง เราก็เฮ้ยมันอร่อยขนาดนั้นเลยวะ ผมก็เลย เออ ไหนลองมาดูหน่อยดิว่ามันจะอร่อยจริงอย่างที่เขาว่าหรือเปล่า ชื่อร้านซี่โครงจูบปากป๊ากับม๊านะครับ เดี๋ยวเราไปลองกินกันดูว่าจะอร่อยแบบที่เขาบอกหรือเปล่า ถ้าไม่อร่อยนะ เดี๋ยวรู้เรื่องไป มาแล้วครับ ซี่โครงหลังจากรอไปประมาณสองชั่วโมงกว่าๆนะครับ ถือว่าคุ้มค่ากับการรอคอยในขนาดนะ เดี๋ยวเรามากินกันเลย แต่ว่าก่อนกินเนี่ย ต้องมีถุงมือก่อน ผู้ดีหน่อยวันนี้ผู้ดีหน่อย ถุงเล็กไปหน่อยครับ อันนี้น่าจะเป็น สี่สิบเก้ามม มาเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราก็ มาเริ่มกินกันเลยดีกว่า มาลุยที่ตัวซี่โครงเลยดีกว่า โอ้ ดูครับ เป็นไงอะเนื้อเน้นๆ กระดูกนี่ถือเล็กมากครับ มาเข้าปากเลยดีกว่า หืม หืม แต่เนื้อมันไม่เหนียวนะครับ ดึงมาก็หลุด เข้าปากง่ายๆ แล้วแบบเคี้ยวง่ายๆเลย โอ้ เฮ้ย อร่อยว่ะ อร่อย อร่อย เฮ้ย อร่อย หืม หมดไปแล้วครับ หนึ่งชิ้น ชิ้นที่สองตามมา คือแบบเราสามารถแบบเอาปากแบบกัดเข้าไปอะเนื้อ หืม หืม โคตรนุ่ม เลอะด้วย เฮ้ย ผมไม่ค่อยได้กินอะไรแบบนี้เลยนะ แต่พอกินครั้งแรกมันรู้สึกว่าเอ้ยไอ้เหี้ยแม่งอร่อยว่ะ อร่อยจริงไม่อวยอันเนี้ย อือหือหกด้วยสัตว์ ก็คืออันเนี้ยผมสั่งเป็นซี่โครงคัดไซส์พิเศษขนาด L นะครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณแปดร้อยกว่าบาทอะไรเงี้ย แต่ว่าคือได้แบบเยอะเยอะอย่างเงี้ย อย่างที่เห็นเนี่ย หยิบมาให้ดูเนี่ย ดูดิ มาครับ เซต combo ขนาด เอ็กซ์ แอล นะครับ เรียกว่าเป็นเซตใหญ่มากนะครับ ของร้านซี่โครงจูบปากป๊ากับม๊านะครับ มาดูนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ อันดับแรกเลยก็คือซี่โครงมาแบบอ่ะใหญ่มากครับ ไม่กล้ายกให้ดู เพราะว่ามันใหญ่มากจริงๆอ่ะ แล้วก็มีไส้กรอกนะครับ ไส้กรอกเยอรมัน ให้มาสี่ชิ้นนะครับ แล้วก็มีปีกไก่น่องไก่นะครับ โอ้โหน่องไก่ใหญ่มากครับ ว้าว น่ากินมากครับ มีปีก ปีกมาสองอันนะครับ เน้นๆมาซัดไก่กันก่อนเลยดีกว่า อืมอืมเฮ้ย อร่อยว่ะเขาหมักมาถึงเนื้อในอ่ะ เขาแบบเข้าเนื้อใน กลิ่นนี้แบบหอม ออกมาเลยอะเครื่องเทศที่เขาหมัก หืม แบบมันหลุดออกมาแบบคือมันนุ่มจริงๆนะครับ นี่แม่งแนะนำเลย หนังนี่ไม่อ้วนนะครับ ใครว่าอ้วนนะครับ ไม่เชื่อดูผมได้ หืมน้องไก่ของร้านซี่โครงนะครับ อืม อืม มีแซลมอนด้วย ไม่เล็กนะครับ แซลมอนไม่เล็กนะครับ เกินราคาครับอันนี้ ซัดเลยดีกว่า แซลมอนยั่วๆเขาป้าครับ หืม อืม
อร่อยเหรอ
ก้างไอ้สัสเฮ้ย อร่อยอ่ะ เคยดูแต่ในทีวีนะครับที่เขากินกัน ได้มากินจริงๆแล้ว ถือว่าคุ้มค่ามากเลยกับการรอคอย คือตอนเนี้ยเลือกกินอะไรไม่ถูกเลย เพราะมันเยอะโคตรเยอะเยอะยิบพ่ายเลยครับ อันนี้ราคาอยู่ที่แค่พันหกเก้าสิบเก้าแต่ว่าคุณจะเพิ่งคิดว่าแพงนะครับพันหกเก้าสิบเก้าเนี่ยอ่ะถ้าคุณมาสี่คนนะห่างกันนะได้เท่าไหร่ไม่รู้เรามาห่างกันเองแต่ว่ากรรมวิธีในการทำของเขาเนี่ย มันมีวิธีหลากหลายขั้นตอนมากเลย ใช้เวลาเนี่ยไม่ต่ำกว่าแปดชั่วโมงนะครับ รวมตั้งแต่การหมักนะครับ แล้วมาอบเขาไม่ได้หมักเสร็จแล้วมาย่างเลยนะหมักแล้วมาอบมาบ่มในฟอยล์พอบ่มเสร็จเอาหมูออกมานะครับ เอาฟอยล์ไปดูดหมาครับ บ่มในฟอยล์นะครับ บ่มอ่ะหกชั่วโมง แล้วเอามาย่างอีกประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงกว่าจะได้มาเป็นถาดเนี้ยคุณลองคิดดู แล้วมีอ่ะแซลมอนมีไส้กรอกมีไก่เฟรนช์ฟรายขนมปังนี่ดูดิให้มาแบบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดแปดชิ้นน่ะ คิดดูอ่ะ สี่ห้าคนคุณก็มากินได้ห่านกันแล้วมานั่งที่เนี่ยคือบรรยากาศแม่งดีริมแม่น้ำมีดนตรีมีหลายอย่างอ่ะ ไม่มีอย่างเดียวคือสปอนเซอร์ครับขอบคุณหาดชื่นฤดีล่วงหน้าด้วยนะครับขอบคุณพี่อาร์ตครับ มาขนมปังกระเทียมนะครับ เมื่อกี้ผมลองไอ้เซต เซตกลางมาแล้วว่าซอสอันนี้อร่อย เนี่ย อันนี้อร่อยจริงไม่รู้เรียกอะไรเนี่ย ชอบเดี๋ยวจะซื้อกลับบ้านด้วยผมอ่ะ
ซื้อซอสเหรอ
อืมซื้อหมูกระทะร้านตรงข้ามครับ เฮ้ยเออลืมบอกอันนี้ผมมีน้ำจิ้มเพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งก็คือ น่าจะเป็นจิ้มแจ่วนะฮะ เนี่ยใช่ไหม จิ้มแจ่วครับ เราเอาไก่เนี่ยมาจิ้มเข้าไป ได้ปะ มา เฮ้ยน้ำจิ้มอันนี้หออร่อยนะ สุดท้ายแล้วคือยังไงผมก็กินไม่หมดหรอก เพราะว่ามันเยอะมากแล้วก็กินไปแล้วเซตหนึ่งด้วยเซตที่ว่าเซต L เมื่อกี้แล้ว คือก็ต้องมากินเซตนี้อีกยังไงก็ไม่หมดเดี๋ยวก็ ทีมงานก็ จัดกันไปนะครับ ก็ขอฝากร้านซี่โครงจูบปากป๊ากับม๊าสาขาหาดชื่นฤดีเมืองกาญจน์ด้วยนะครับ คือมาขับรถเข้ามาเนี่ยเจอร้านแรกเลยสั่งได้เลยเดี๋ยวเจบีจัดให้นะครับ อร่อยจริง confirm จุ๊บจุ๊บ แล้วก็ ฝากติดตามเพจ Simple Plan ด้วยนะครับ ก็กินเที่ยวทั่วไปครับ ใครมีร้านดีๆแบบนี้มาก็มาแนะนำกันได้นะครับ คอมเมนต์มาได้เลยครับอยากให้ไปร้านไหนถ้าผมไปถ้าไปได้ผมไปทุกร้านเลยครับแล้วก็ฝากกด subscribe ไลค์แชร์ใน YouTube ไปด้วยนะครับ ทางช่อง Simple Plan ครับงั้นเดี๋ยวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะไปกินต่อ กับทีมงานแล้วเดี๋ยวถ่ายมาให้ดูไปครับสวัสดีครับ เอาเลยเอาเลย ทอดปะ เฟรนช์ฟรายแบบ โหยเหี้ยพอก่อนเลยสัตว์
ออกดิออก
เนี่ยไอ้เหี้ย
อืมไก่มันโดนก้างอยู่
มีกลางอยู่